แจ้งข่าวด่วนและแจ้งข่าวดีพี่น้องอสสอสมทุกคนต้องทราบนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่รักและเคารพครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาแจ้งข่าวสองข่าวนะครับก็คือข่าวด่วนและก็ข่าวดี เรามาฟังข่าวด่วนก่อนเลยนะครับ มีหนังสือจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับลงนามโดยท่านปลัดกระทรวงนะครับก็คือ ท่านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทำหนังสือถึงผู้ตรวจราชการกระทรวงทั้งสิบสอง สิบสามเขตนะครับ บอกว่า สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการ ระบาดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้น ควรแจ้งให้สถานพยาบาลแล้วก็ หน่วยบริการเนี่ยเตรียมความพร้อมดังต่อไปนี้นะครับก็คือสื่อสารให้บุคลากรทางการแพทย์รับทราบสถานการณ์แล้วก็เตรียมความพร้อมด้านยาด้านเวชภัณฑ์แล้วก็ด้านอุปกรณ์ป้องกันให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมความพร้อมในการสำรองเตียง เพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยอาการหนัก นะครับแล้วก็มีการซักซ้อมแล้วก็ส่งต่อผู้ป่วยนะครับแล้วก็ให้เร่งรัดการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้บุคลากรรวมทั้งประชาชน อย่างครอบคลุมแล้วก็เป็นไปโดยความสมัครใจนะครับ ประชาสัมพันธ์ความรู้ให้แก่ประชาชนทราบ ให้ ทราบในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อและการแพร่กระจายเชื้อนะครับแล้วก็วางแผน ดำเนินการในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ นะครับดังนั้นก็มาถึงพวกเรานะครับก็คือพี่น้องอสสอสมทุกท่านก็ต้องทราบนะครับ เรามาดู รายละเอียดกันเลยนะครับว่า สบคเปิดเผยว่า บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า นะครับพบในไทยแล้ว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่พบความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นย้ำก็คือฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นป้องกันตนเองนะครับ และและ ท่าน ดอกเตอร์สาธิตปิตุเตชะนะครับ ท่านก็พูด อ บอกว่าสถานการณ์ บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า ขณะนี้เป็นพัฒนาการของการกลายพันธุ์ของไวรัสค่อยๆครอบคลุมสายพันธุ์เก่าไปเรื่อยๆซึ่ง บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า ในไทยกินเนื้อที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จาก เฟซบุ๊กนะครับเพจหมอตีสาธิตปิตุเตชะนะครับ พี่น้องครับ บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า เสี่ยงลงปอดนะครับการระบาดของโควิด สายพันธุ์ใหม่นะครับ บี เอ จุดสี่ บี เอ จุดห้า แพร่เร็วอันตรายระบาดแล้วในยุโรปเชื้อลงปอดป่วยนานกว่าโอมิครอนนะครับอาการที่พบบ่อยก็คือสูญเสียการรับกลิ่นรสชาติ คลื่นไส้อาเจียนและก็ท้องร่วงนะครับอันตรายมากเลยนะครับพี่น้องครับดังนั้นจึงฝากบอกพี่น้องอสสอสมต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็มาอัปเดตแปดอาการโควิด สายพันธุ์โอมิครอน บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า กันนะครับก็คือปวดศีรษะและกล้ามเนื้อมีเสลดมีเสียงเปลี่ยนนะครับมีไข้สามสิบเก้าองศาคอแห้งคันคอจากนั้นจะเริ่มเจ็บคอรู้สึกหนาวแล้วก็เหงื่อออกรู้สึกเหนื่อยเพลียนอนสมแล้วก็ไอนะครับกลืนน้ำลายแล้วรู้สึกเหมือนมีดบาดนะครับอันนี้คืออาการนะครับ ก็ศึกษารายละเอียดนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเราอยู่ในชุมชนนะครับเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ระบาดเรื่อยๆนะครับตอนนี้หมอชาติก็ ดูจากข้อมูลในพื้นที่ช่วงวันสองวันนี้ จำนวนคนไข้เพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อวาน เมื่อวานก็พบสามรายนะครับเมื่อวานก็พบสามราย แล้วก็วันนี้พบอีกสองรายนะครับพี่น้องครับก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ เอ่อเจอแจกจบนะครับการรักษายังฟรีเหมือนเดิมนะครับเจอแจกจบก็คือพบ A พบมีอาการแล้วก็ตรวจ เอ ที เค มีพบว่าสองขีดก็ส่งที่รพสตนะครับมารับยา แล้วก็ ดูอาการนะครับถ้าอาการรุนแรงนะครับก็ต้องรีบติดต่อทางโรงพยาบาลทางหน่วยงานของรัฐนะครับทันทีเลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ ฝากบอกพี่น้องนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า นะครับเรามาดูรายละเอียดเรื่องข่าวดีนะครับเอ๊ะข่าวดีเรื่องอะไรนะครับข่าวดีก็คือ ข่าวดีมาแล้วไฟเซอร์เด็กเล็ก เฉพาะอายุหกเดือนถึงห้าปีนะครับจำนวนสามล้านโดสนะครับ ข่าวดีไฟเซอร์เด็กเล็กอายุหกเดือนถึงห้าขวบนะครับจำนวนสามล้านโดสนะครับ จึงแจ้งพี่น้องอสสมทราบนะครับว่าข่าวดีมาแล้วนะครับข่าวดีมาแล้ว พี่น้องก็ต้องเอ่อเตรียมเป้าหมายนะครับแล้วก็เตรียมประชาสัมพันธ์เตรียมบอกนะครับว่าเด็กอายุหกเดือนถึงห้าปีนะครับเตรียมฉีดวัคซีนไฟเซอร์เด็กเล็กนะครับเตรียมไว้เลยนะครับข่าวดีก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อไปด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ